สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ล้อขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับ จาก ProBuild นะครับของ Boom Racing นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น ล้อ ที่เป็นหน้าแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้สั่งมานะครับอันนี้เป็นสีส้มนะครับ เป็นล้อสี เป็นหน้าสีส้ม เป็นดาวห้าแฉกนะครับ แล้วก็เป็น ตัว แหวนกลางแล้วก็ตัวขอบล้อทั้งหน้าทั้งหลังนะก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ นะครับ สำหรับล้อ ProBuild เนี่ยก็จะเป็นล้อที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยน ได้ทั้งหมดในล้อนี้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งก็คือตัวฝาหน้านะครับ ฝาหน้าเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นสี ถ้าเกิดอยากได้แบบแบบนี้ เหมือนเดิมก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับ มีสีอื่น สีดำสีเขียวโอ้มีเยอะมากเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนรูปแบบหน้าไปเลยเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าตัวรูที่ยึดตัว ดุมล้อเนี่ยมันต้องเป็นห้ารูเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเปลี่ยนได้เป็นแบบนี้นะ สามารถแล้วก็ตัวฮับเนี่ย ตัวดุมล้อที่สำหรับบล็อกกับคานเนี่ยด้านในเนี่ยก็จะมีความหนาหลายแบบนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้อีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว ขอบล้อด้านหน้าเนี่ยก็สามารถจะมีเปลี่ยนได้นะเป็นหลายสีเป็นสีอื่น เป็นสีดำแบบดำเงาก็มีสีเขียวสีแดงสีเหลืองก็สามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ หรือว่าตัวขอบล้ออีกด้านนะครับ ก็ที่เป็นเป็นตัวหนาเนี่ยก็สามารถจะเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบโครเมียมอะไรก็มี แล้วก็แหวนกลางเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้อีกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแหวนกลางขนาดขนาดมาตรฐานนะครับ มันจะมีแหวนกลางที่เป็นสำหรับล้อแคบก็จะมีเปลี่ยนได้อีก หรือเป็นล้อกว้างสุดก็จะเปลี่ยนได้อีกนะครับ เนี่ยมันเปลี่ยนได้หลากหลายนะครับ แล้วก็แหวนล็อกเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีนะฮะอันนี้เปลี่ยนรูปแบบไปได้เพราะว่ายังไงมันจะต้องเอาไว้ล็อกนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือจะเป็นสีโครเมียมก็จะเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็พวกหัวน็อตอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ก็เปลี่ยนถือว่าเป็นล้อที่ปรับเปลี่ยนได้แบบ infinity นะครับแบบไม่ไม่รู้จบเลยนะครับ ก็อยู่ที่เรานะครับ ก็จะได้ไม่ไม่เบื่อล้อเดิมครับ ก็ไม่ต้องซื้อล้อใหม่ อาจจะแบบเปลี่ยนขอบล้อบ้าง เปลี่ยนหน้ากระทะล้อบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นล้อ ProBuild เนี่ยสามารถที่จะปรับความลึก ออฟเซ็ตเนี่ยได้ถึงสี่ระดับนะครับ ก็ถือว่าเป็นล้อที่มีความฉลาดนะครับสำหรับคนคิดค้นนะครับ สามารถที่ปรับความลึกได้สี่ระดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีล้ออันเดียวเนี่ยสามารถที่จะ ปรับให้ล้อมันถ่างหรือว่าให้ล้อมันหุบได้นะครับล้อถ่างก็จะทำให้การยึดเกาะเนี่ยยึดเกาะได้ดีนะครับแล้วแต่คนชอบลักษณะว่าจะลักษณะไหนนะครับแต่ว่ามันสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ในตัวล้อเนี่ยเดี๋ยวมันมันจะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับให้มาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมใกล้ๆนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรให้บ้างแล้วก็มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยน ออฟเซ็ตเนี่ยทำได้ด้วยวิธีไหนนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันแบบใกล้ๆนะครับว่าตัวล้อ ProBuild เนี่ย มัน มีการปรับเปลี่ยนออฟเซ็ตได้ยังไงบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ อันนี้ก็ให้ชม อันนี้เป็น ค่าที่ตั้งมาจากโรงงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นความลึกประมาณนี้ ดุมหลังก็จะอยู่ประมาณนี้ ดูอย่างนี้มันก็จะลึกเข้าไปนะครับ ก็เป็นดาวห้าแฉกนะครับเป็นสี ส้มด้านนะครับแล้วก็ตัวขอบกับแหวนนะครับเป็นดำด้านนะครับ มีคำว่า ProBuild นะครับตรงนี้ยิงเลเซอร์มานะครับ อ่านี่ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่าในหนึ่งล้อเนี่ย มีชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับว่าหนึ่งก็คือมีข้างหน้ามันนะครับ ตัวแผ่นหน้านะครับหนึ่งอัน สองก็คือแหวนกลางนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ ตัวล้อเนี่ยกว้างทั้งหมดก็คือ ยี่สิบเก้าจุดสี่ นะครับ นี่นี่เป็นแหวนกลางขนาดปกตินะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นตัวขอบล้อตัวหนานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ขอบล้อตัวบาง แล้วก็แหวนล็อกนะครับ แหวนล็อกในนี้ก็จะมีเกลียวนะครับ จะอยู่ข้างด้านหลังตลอดครับแหวนล็อกนะครับ แล้วก็ตัวที่ ต่างๆที่ให้มานี่ก็จะเป็นตัวฝาครอบดุมนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับฝาครอบดุมตรงนี้อันนี้ มันเป็นเกลียวนะครับ เราก็จะไขน็อตก่อนแล้วก็ค่อยใช้เอาฝาครอบดุมครอบไปนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้ก็จะเป็นตัว ไข ล้อนะครับเพราะว่าตัวฝาตรงกลางเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ตัว บล็อกเจ็ด เจ็ดมิลทั่วไปเนี่ยไขมันจะใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวล้อเนี่ยไอ้ตัวฝาตรงกลางเนี่ยเขาออกแบบมาให้มันแคบนะครับเขาบอกว่าเพื่อที่เขาจะได้มีพื้นที่ในการออกแบบหน้าล้อเนี่ย ได้ ให้สวยมากกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดว่าของเดิมบางอันเนี่ยตัวรูตรงกลางเนี่ยมันใหญ่ไปนะครับ มันก็จะทำให้การ ดีไซน์ ตัวแผ่นหน้าล้อเนี่ยก็ จะลูกมีลูกเล่นได้น้อยนะครับเขาก็เลยออกแบบให้ตรงรูตรงกลางเล็กเขาก็เลยต้องมีอะแดปเตอร์มาให้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ล้อทั่วไปในโลกมันก็จะใหญ่กว่านี้นะครับมีของ ProBuild เนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้แล้วก็ใช้สามารถที่จะใช้อะแดปเตอร์เนี่ย กับล้อทั่วไปได้อีกด้วยนะครับไม่ได้ใช้ได้เฉพาะ ProBuild นะครับ แล้วก็จะมีตัว เอ็ม สี่ ล็อกนัทนะครับมีมีมาให้สองตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าน็อตนำร่องนะครับก็ไว้เวลาเราใส่ยางเนี่ยยึดเนี่ย เราก็สามารถที่จะใส่ตัวน็อตที่ยาวๆเนี่ยใส่ลงไปก่อนเพื่อที่จะยึด ง่ายต่อการยึดยางนะครับขนาดอันนี้เป็นขนาด เอ็ม สอง คูณ สิบสี่ นะครับให้มาถึงหกตัวนะครับต่อสองล้อนะครับ แล้วก็ ตัว ตัวล็อกตัวล็อกฮับตัวเนี้ย ตัวที่เป็นน็อตล็อกตัวนี้ห้าตัวเนี่ย ก็เป็นขนาด เอ็ม สอง คูณ สิบ นะครับ ให้มาทั้งหมดก็สิบตัวพอดีนะครับ ก็ล้อละห้านะครับให้มาสิบตัว แต่ว่ามันจะมาอยู่ในถุงเนี่ยอยู่ในถุงนี่ทั้งหมดหนึ่ง สอง หกตัวนะครับในถุงนี้หกตัวเพราะว่าติดในล้อมาแล้วเนี่ย ล้อละสองอันนะครับ หลังจากนั้นที่พิเศษอีกก็จะมีตัว น็อตนะครับน็อตที่ จะต้องยึดตัวรอบๆตรงนี้ รูรอบๆเนี่ย มีทั้งหมดสิบแปดรูนะครับ เขาก็จะให้น็อตอันนี้มาหนึ่งถุง สำหรับหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องมีสองมีสองล้อนะครับ ใช้จริงๆทั้งหมดสามสิบหกน็อตนะครับแต่ว่าเขาให้มาทั้งหมดสี่สิบตัวนะครับอันนี้เป็นขนาด เอ็ม สอง คูณ แปด นะครับ แล้วก็ที่พิเศษก็คือให้น็อต แบบหัวสเกลมาด้วยนะครับหัวสเกลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ น่าจะเห็นนะนี่หัวมันจะแบบว่าเหมือนรถจริงอ่ะ เป็นหัวแบบหัวสเกลเลย ซึ่ง เขาก็จะให้ตัว ไขมาด้วยนะครับ นี่เขาก็จะให้ตัว บล็อกขนาดจิ๋วมานะครับเพื่อที่จะใช้กับไขกับตัว หัวน็อตแบบนี้นะครับ ก็ในหนึ่งกล่องเนี่ยก็มีอันนี้ให้ หนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นเรามีสี่ล้อเนี่ยเราก็จะมีตัวนี้ไว้สี่ตัวนะครับไว้ไขน็อตล้อนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ให้มันดูเหมือนสเกลมากขึ้นนะครับก็ มีอันนี้ให้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ตัวหกเหลี่ยมธรรมดาเขาก็มีน็อตให้นะครับเหมือนกันนะครับอย่างละสี่สิบตัวนะครับ อ่าต่อไปเราก็จะมาสาธิตวิธีการประกอบนะครับสำหรับล้อนะครับล้อที่จะมาจากโรงงานนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มาอย่างนี้นี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีดุมตรงนี้นะ แล้วก็ตัว ล็อกแหวนล็อกเนี่ยก็อยู่ด้านอยู่ด้านหลังนะครับ นี่แบบนี้นี่ก็จะเป็นค่าที่ตั้งมาจากโรงงานนะครับข้างหลังก็ดุมก็จะเป็นแบบนี้ ความลึกอันดับ แบบที่สองนะครับที่เราจะทำก็คือเราก็คลายน็อตทั้งหมดนะครับสิบแปดตัวเนี่ยคลายเสร็จปุ๊บก็แหวนตรงนี้ก็จะหลุดออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาดันฝานี้ออกมานะครับ แล้วเราก็เอาฝานี้ ไว้ด้านใต้นี้นะครับนี่ด้านใต้นี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาแหวนล็อกนะครับอันนี้ก็จะลึกมาอีกระดับหนึ่งแล้วครับนี่เป็นแบบนี้ นี่อีกระดับหนึ่ง ปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบมาประมาณนี้นะครับ ความลึกก็ประมาณนี้อันนี้ก็ลึกเข้าไปอีกนิดนึง ดุมข้างหลังเนี่ยก็จะขยับออกมาก็จะเป็นออฟลบนะครับเนี่ย นี่ ประมาณนี้เรายังไม่ได้ยึดน็อตก็เกือบเกือบจะเสมอแล้วนะลึกเข้าไปนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราอยากจะให้ ออฟเซ็ตลึกเข้าไปอีกนะครับ เราก็คลายน็อตนะครับตัวแหวนนี่ก็จะ หล่นลงมาก่อน แหวนดำนี่จะอยู่ด้านหลังตลอดเวลานะครับเขาเรียกว่าเป็นแหวนล็อกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาตัวฝานี่ออกมาครับ แล้วก็กลับด้านนะครับพลิกกลับด้านเลย ปึ๊บนี่ตรงนี้ก็จะเป็นขอบล้อแบบลึกนะครับอยู่ด้านนี้ แล้วก็อันนี้วางนะครับ แล้วก็แหวนไว้ข้างหลังแล้วก็ยึดน็อตไล่นะครับ มันก็จะได้ล้อที่มีความลึก แบบนี้นะครับนี่ ลึกเข้าไปอย่างนี้เลย นี่ไม่ได้ยึดน็อตนะอันนี้ให้สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับก็ลึกประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวแหวนดุมเนี่ยก็จะ ยื่นออกมาเสมอเลยนะครับ เสมอตัวขอบล้อด้านหลังนะครับ อันนี้เวลาใส่ไปเนี่ยก็จะทำให้ ล้อมันก็ถ่างออกมาจากรถนะครับ แล้วก็ ออฟแบบลึกที่สุดนะครับแล้วก็คลายน็อตนะครับแหวนก็จะออกมานะครับ แล้วก็ อันนี้ออกมาแล้วก็ตัวฝาหน้านะครับไว้ด้านหลังสุดนี้เลยครับ ในด้านหลังนี้ แล้วก็ล็อกด้วย น็อตยึดน็อตด้วยแหวนล็อกข้างหลังนะครับอันนี้จะเป็นตัวออฟที่ลึกที่สุดเลยนะครับ หน้าก็จะอยู่เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ตัวดุมด้านหลังเนี่ย ก็จะโผล่ยื่นออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ ยื่นออกมา ล้อเราก็จะถ่างนะครับก็จะเกาะได้ดีนะครับ ก็เป็นการแต่งรถอีกสไตล์หนึ่งครับก็แล้วแต่ ว่าท่านใดจะชอบแบบไหนนะครับ ล้อ ProBuild นะครับก็ ทำปรับเปลี่ยนออฟเซ็ตได้ถึงสี่รูปแบบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวล้อ ProBuild นะครับ สีส้มนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี ห้า ช่องทางในการติดตามนะครับ ก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับท่านที่ จะเข้าไปชม รายละเอียดสินค้าเนี่ยก็เข้าไปในเข้าไปได้ใน เว็บไซต์นะครับ ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ ก็จะแปลเป็นภาษาไทยไว้เกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า อยากจะรู้ว่าชิ้นไหนมันยังมีอยู่ไหมเนี่ยก็ทักมาใน ไลน์ ได้นะครับ ไลน์ เอช ดี Alien นะครับ เดี๋ยวมีขึ้นให้ตรงท้ายนะครับ หรือว่า เอ่อ inbox มาก็ได้ในเพจนะครับ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ ก็แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับผมเอครับ สวัสดีครับ จุ๊บ